เห็นผึ้ง เอากบเอาผึ้งแจกพี่น้องเบิ่งด้วยค่ะ
โอ้น้ำหวาน น้ำหวานหลายนี่
นี่ จุด อืมคนใดอุ้ย ข้างไงตื่นด้วยมัน ร่วมแรงยัง อุ้ย น้ำหวาน นี่น้ำหวานอยู่
อืมเต็มเปี้ยเลย
ผึ้งเดือนเก่าด้วยค่ะ น้ำหวาน โอ้สุดยอด โอ้น้ำหวาน หวานไหลเลย เห็นไหม ปัดแตง ผึ้งเดือนเก่าเด้อค่ะมื้อนี้ เห็นก็ได้เอาดูเผื่อมันมีน้ำหวานจะได้กับมีเนาะปกติเดือนหาเนาะบาวกบเนาะเนาะ
อืม
งามเนาะ
อืม
ไหนเพิ่นเบิ่ง
อืม
เบิ่งไง
กำลังดีกำลังงามเลย
เออ
ไก่กี่ลางแล้วเนี่ย
น้ำ เนาะไม่นานเลย
อืมตรงกลางพุ่งอะไรแล้ว
อืม สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งผึ้งเด้อค่ะนี่ผึ้งเดือนเก่าเนาะบาวกบ
มานาเห็นไว้
มานาฮะ บาวกบถนัด <laughs> เรื่องผึ้ง ตาไฟซะ